สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ พบกับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพามารับชมค่ะ กับรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคัน คันนี้เป็นตัว มาสด้า สอง เป็นตัวท็อปสุด หนึ่งจุดสาม เอส พี Sport นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หกหมื่น โล คันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น พี่จ๋าเกือบ เจ็ดแสน คันนี้เหลือเพียงแค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ได้ตัวท็อปสุดเลย แล้วตัวนี้นะ ดูเล็กกระทัดรัดหาที่จอดรถง่ายนะคะ ประมาณ เก้าสิบสาม แรงม้านะคะ เครื่องเอ่อ หนึ่งจุดสาม นะคะ ปี ยี่สิบสอง ทรงสปอร์ตค่ะ เป็นรถแฮชแบ็ก ห้า ประตู และคันนี้ดูด้านหน้านะคะเอ่อฉายานะน้องๆนะ บริษัทนะ ตอนนี้มันอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ อยู่ที่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ และการดูแลในส่วนของห้องเครื่องต่างๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องยางนะคะ ในความดูแลของไทยพลัสค่ะ ขออนุญาตนะคะ แพลนดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สภาพตัวรถนะคะ ทุกคันนะให้ดูคัดเกรดมาทุกคันค่ะ พี่จ๋ารับประกันหากนำรถออกไปเจอการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ เราขายความมั่นใจค่ะ คันนี้นะ อย่างที่เมื่อกี้มันจะบอกว่าน้องๆนะคะ ที่เพชรยนต์นะฉายาคันนี้นะเขาเขาเรียกว่าอะไร น้องเขี้ยวกุดพี่จ๋าเขี้ยวกุดนะคะ หลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักนะ เพลิงนิลนะ ถ้าพี่ดูหนังของอ่าหนังโรงภาพยนตร์อ่ะที่เป็นตัวมังกรสีดำเนี่ยตัวนี้นะคะเขาเรียกฉายาว่าน้องเพลิงนิลนะตัวนี้นะ เป็นตัวสีสีดำนะคะ ไฟหน้ากลมโตนะคะเหมือนมังตัวมังกรมีปีกนะคะ ลองไป search ดูได้นะ <laughs> เอ้ยเป็นตัวแบบไหนน้ำหนึ่งบอกเพลิงนิลตัวแบบไหนเข้า Google เลยค่ะ ลองถามหลานๆที่บ้านดูนะนะ ตัวนี้น่ารักค่ะนะส่วนมาดูส่วนด้านหน้าไฟหน้ากันบ้างดีกว่า คันนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ กระจังหน้าดูทรงสปอร์ตนะคะมาสด้ารุ่นนี้นะคะทำออกมาดูกระทัดรัดและออปชั่นให้มาครบ ไม่ห่วงออปชั่น สเกิร์ตรอบคันค่ะนะสเกิร์ตด้านหน้าด้านข้างสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะ ได้สเกิร์ตรอบคันค่ะ ไฟด้านหน้าให้ดูใกล้ๆ นี่ค่ะ อันนี้ยี่ห้อสเกิร์ตของเขานะ นี่จ้ะ อ่ะเลขทะเบียน สองขอไข่ผอพึ่ง แปดหกหกเก้า กรุงเทพมหานคร มาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ สันเหลี่ยมคมด้านข้าง ในส่วนของแม็กได้เป็นแม็กสีเทาดำนะคะ แม็กสีเทาดำ นี่ ตัวนี้นะคะ อ่าแม็กขอบสิบห้านิ้วนะคะแม็กขอบสิบห้านิ้ว นี่ ถ้ามีรอยครูดยังไงน้ำหนึ่งเก็บงานให้นะคะปรับสภาพเก็บงานให้ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะ ที่เปิดด้านนอกนะคะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะแล้วก็ได้เป็นปุ่มตัว กุญแจอัจฉริยะนะคะนี่ค่ะ ก็เปิดนะคะ ปิด นี่ค่ะคือรถเนี่ยบางทีเขาจะแบบเหมือนแบบ ล็อกเขาจะมีตัวนี้น่าจะได้กุญแจประมาณสองดอกนะคะพี่จ๋า นะถ้าจำไม่ผิดนะอย่าเพิ่งดราม่านะ อ่าก็คือสามารถเปิดปิดนะคะจากกุญแจได้นะคะแล้วก็สามารถเปิดปิดนะคะจากตัวนี้ได้ด้วยนะอันนี้คือล็อกนะคะก็กดเปิดตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะเพียงแค่กุญแจอยู่ใกล้ๆนะแล้วก็ ตรงนี้นะคะก็สามารถล็อกได้นะอ่ะล็อกแล้วก็กดล็อกตรงนี้ได้เขาก็จะมีไฟกระพริบ นะตรง กระจกมองข้างมาดูภายในสักนิดนึงค่ะคันนี้นะคะภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอ่า เป็นผ้านะคะแล้วก็ตกแต่งลวดลายเหมือนตารางหมากฮอตนี่ตรงนี้เดินตะเข็บสี สีเทานะคะเดินตะเข็บสีเทา คอนโซลด้านหน้านะคะตรงนี้ก็ได้เป็นสีดำแอร์ทรงกลมนะคะนี่ก็จะเป็นหนังนะเดินตะเข็บได้สีเทาหน้าจอนะคะสัมผัสแบบทัชสกรีนนะคะนี่ให้ดูภายในนะคะ โครงสร้างตัวรถโครงสร้างเดิมนะคะ คุมโทนสีดำใครมองหารถเอาไว้ใช้งานคันแรกแล้วแบบเป็นสาวกมาสด้าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะเดี๋ยวน้ำหนึ่งพาดูออปชั่นทีละตัวละกันนะคะอ่ะนี่ให้ดูรอยเมคอาร์ตนะคะสภาพตัวรถ เมคอาร์ตเดิมค่ะรับประกันตัวรถนะคะแล้วก็เรามีประกันเครื่องเกียร์ฟรีให้หนึ่งปีด้วยนะคะ ซ่อมศูนย์นะคะนี่ นี่ค่ะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ สภาพตัวรถแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น อ่ามาสด้าตรงนี้นะคะมีคำว่า มาสด้าสอง เป็นตัว สครับสครับเพจนะคะกันรอย อ่ะ มาดูด้านหลังประตูด้านหลังกันบ้างนะคะ มาเปิดดู นี่เขาล็อกเลยไหมพอปิดคือเขาก็ล็อกแล้วเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆของ Mazda เขาจะมีในส่วนของเอ่อระบบอัตโนมัติก็คือระบบความปลอดภัยถ้าปิดประตูปุ๊บเขาจะล็อกทันทีนะเขาจะล็อกทันทีอ่ะให้ดูภายในตรงนี้ นี่ค่ะเบาะหนัง กระเป๋าใส่เอกสารนะคะ นี่ค่ะ อ่ะก็จะมีฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ไม่น่าจะมีนี่ฝั่งนี้ไม่มีจะมีแค่ฝั่งเดียวแล้วก็อ่าตัวที่เท้าแขนนะคะของ Mazda ไม่มีนะเพราะว่าตรงนี้เขาเปลี่ยนเป็นช่องใส่ของนะใส่แก้วน้ำนะจะไม่ได้แบบว่ามีที่เท้าแขนนะคะสำหรับ Mazda นะคะนี่ด้านข้าง สปอยเลอร์นะคะ แล้วก็เสารับสัญญาณ ก็ ดูแบบทรงสปอร์ตค่ะ นี่ค่ะ แม็กสีเทาดำนะคะ ส่วนด้านท้าย นี่ค่ะ ด้านท้าย สเกิร์ตนะคะ ตกแต่งให้ดูเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็มี ตัวเห็นไหม ท่อสองท่อเป็นท่อหลอกนะคะพี่จ๋า เซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังเซ็นเซอร์กะระยะนะคะอ่ะเปิดดูด้านท้ายกัน นี่ค่ะ ด้านท้ายก็ เบาะแถวที่สองนะคะ ถ้าเป็นรถแนวแฮชแบ็กห้าประตูแบบเนี้ย เบาะแถวที่สองตรงนี้คือสามารถพับได้นะคะ นี่อ่ะสามารถพับได้ สี่สิบหกสิบพับได้สองเบาะเลย ก็ สามารถวางของได้นะคะ ก็เป็นรถมินิถ้าถามว่าวางของได้เยอะไหมก็ ไม่ได้เยอะมากถ้าเป็นกระเป๋าเดินทางก็ได้หนึ่งใบ ถ้าเป็นแบบใบใหญ่ๆเลยนะ นี่ค่ะ รถรุ่นใหม่ๆเนาะก็จะได้เป็นแบบว่าอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ แม่แรงให้นะ รถรุ่นใหม่ๆจะไม่ค่อยมียางอะไหล่ แต่ถ้าใครแบบว่าไม่มั่นใจในส่วนของอุปกรณ์ปะยางฉุกเฉินก็เปลี่ยนจากตรงเนี้ยเอาเป็นยางมาใส่ก็ได้นะเนี่ยตรงเนี้ย นี่ค่ะ ด้านหลัง สนใจทักเข้ามาได้นะ สนใจทักเข้ามาได้เลย นะ อ่ะ ให้ดูแบบว่าซีลทางมะพร้าวต่างๆ มีไฟ ส่องห้องเก็บของด้านหลัง ตัวน็อตต่างๆค่ะ รับประกันตัวรถคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวได้ขึ้นอยู่กับเครดิตของผู้กู้นะคะ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย ถ้าเครดิตดีก็จะผ่อนถูกกว่านี้ นี่ค่ะ ก็อยู่ราวๆประมาณนี้แหละ อ่า ด้านหลัง สีดำค่ะ ดูดุดันเลยนะคะ ตัวทรงสปอร์ตแฮชแบ็กห้าประตู พร้อมลุยนะคะ รถพร้อมลุย อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ เปิด เอ่อ เอาเบาะขึ้นก่อน นี่ ประมาณนี้ สนใจทักเข้ามาได้นะคะ สนใจทักเข้ามาได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม นี่ค่ะ ด้านหลัง ก็ถามถึงความกว้างไหมก็กว้างในระดับหนึ่งในรถอีโคคาร์เพราะว่ามันเป็นรถเล็กกระทัดรัดนะเนาะถ้าจะให้กว้างมากก็มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นก็สามารถนั่งได้รถเล็กๆอะค่ะพี่จ๋า ประหยัดน้ำมันด้วยแล้วก็ออปชันเขาให้มาครบนะคะไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะคะที่มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวา Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเป็นปุ่ม Push Start นะคะแล้วก็เบาะเนี้ยก็คือสามารถนะคะปรับ ความจำของเบาะได้นะคะให้ถึงถึงสองระดับด้วยกันนะคะอันนี้ก็คือมี Memory Seat เพิ่มมาให้และที่สำคัญค่ะเพิ่มในส่วนของเอ่อ เนี่ยค่ะชาร์จแบบชาร์จแบตโทรศัพท์แบบไร้สาย นะคะชาร์จแบบโทรศัพท์ไร้สายนะคะอ่ะเหยียบเบรกกดปุ่ม start เครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ต่างๆก็จะอยู่ด้านข้างสามารถปรับได้เลยนะคะ จะปรับด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะคะจะปรับด้านข้างตรงนี้ก็ได้นะคะพี่จ๋า เนี่ยค่ะ อ่ะปรับด้านข้างตรงนี้ก็ได้หรือจะสัมผัสหน้าจอได้หมดเลยนะสัมผัสหน้าจอก็ได้ นะคะอ่ะเมื่อกี้น้ำหนึ่งปิดเสียงอ่ะเปิดเสียงกดตรงนี้ นี่ อ่ะถ้าปิดเสียงก็ปิดตรงนี้นะคะ ก็ สามารถมีลูกเล่นให้เลือกนะคะเนี่ยค่ะ อ่ะนี่ก็เลือกจาก คอนโซลกลางได้นะคะ อ่าพูดคุยกับ Siri ได้นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามค่ะ เครดิตดีจัดยอดได้นะคะแล้วก็ ถ้าใครสนใจนะคะหรือสามารถโทรสอบถามอยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเข้ามาดูได้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์น้ำหนึ่งมาได้เลยตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามนะคะนี่ ให้ดูเพดานนะคะ เพดานด้านบน ด้านหลัง สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามพี่จ๋า นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ อ่าห้องเครื่องด้านหน้านะคะ เครดิตดีก็จัดยอดได้เต็ม นี่ค่ะให้ดูคอนโซลอ่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ไปดูห้องเครื่องด้านหน้ารุ่นนี้จะได้แบบแอร์แบบทรงกลมนะคะ ได้แอร์แบบทรงกลมข้อดีก็คือปรับได้ รอบเลยนะปรับได้รอบ อ่ะแล้วนอกจากนี้ตรงนี้นะคะมีปุ่ม Cruise Control ด้วยนะคะก็คือเป็นตัวล็อกความเร็วนะคะถ้าเราวิ่งในระยะไกลบนมอเตอร์เวย์ต่างๆนะคะก็สมมติคันหน้าวิ่งเท่าไหร่ของเราก็จะวิ่งตามคันหน้าเท่านั้นนะเนี่ยค่ะตรงนี้นะแต่ว่ามันเหมือนเป็นชะลอแต่เราต้องถ้าแบบข้างหน้าเบรกเราก็ต้องเบรกด้วยนะต้องเหยียบเบรกด้วยนะอ่ะตรงนี้เขาก็มีในปุ่มตรงนี้เพิ่มเติมให้มามี paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยอ่ะก็คือเราจะเล่นเป็นเกียร์ manual ก็ได้นะคะก็เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยอ่ะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะนี่พับปรับไฟฟ้านะคะแต่ว่าของ Mazda เขาก็จะหมุนหมุนเปิดหมุนปิดนะคะ ที่เปิดด้านในก็ได้เป็นวัสดุสีเงินนะนี่สนใจทักมาได้เลยนะคะศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สามค่ะมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ห้องเครื่องด้านหน้า มาสด้า สอง นี่ค่ะ อ่ะตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Sky Active G นะคะ นี่ เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องยนต์เบนซิน ก่อนปล่อยเราจะเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ แบตเตอรี่น้ำมันเครื่องเช็คของเหลวให้นะคะ นี่ แต่ถ้าเป็น Sky Active D จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งถ้าเป็นตัว G นะจะเป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน คันนี้เป็นเบนซินนะคะเป็นเบนซิน นี่ค่ะ นี่ด้านข้าง สภาพตัวน็อตต่างๆนะคะ น็อตเดิมนี่ค่ะ คันด้านหน้าเดิมๆ เช็คแบตเตอรี่ให้เช็คน้ำให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ดูของเหลวให้ นี่ค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี Sport ปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ หกหมื่น โลนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย ฟรีดาวน์นะคะ ใครสนใจนะคะ สภาพตัวรถนะคะ รถ อีโคคาร์ประหยัดน้ำมันรถเล็กๆนะคะ แล้วก็ได้ออปชั่นมาครบด้วยมีตัวชาร์จแบตไร้สาย เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย มี cruise control แล้วก็ปรับเบาะในส่วนของ memory นะคะ ความจำของเบาะให้อีกต่างหาก ออปชั่นถือว่าครบครันเลย สนใจยังไงทักมาได้นะคะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม มีบริการนะคะ จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรวจสภาพ สองร้อยสิบห้า รายการจากบริษัทชั้นนำ สนใจยังไงก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ